มหาวิทยาลัยนาลันทา
नहीं कहा है सर, हमारी कैमरा के अंदर है।
सब मूवमेंट पर वही है, खाली यहाँ नालंदा में खाली ऐसे दिक्कत
नालंदा सबसे
जान के आप लोग ऐसे करते हैं।
Thank you. เอาไปให้เพื่อนดู เพื่อนจะได้อยากมา
แต่พระอาจารย์บอกว่ามาเมื่อมันไม่ใช่อย่างนี้นี่สูงขึ้น3 เมตรแล้ว โอ้
หน้ามหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยนาลันทานาลันทาแปลว่าเมืองแห่งดอกบัว เมืองแห่งดอกบัวหรือนาลันทาแปลว่าให้ไม่อั้น นะพระพุทธเจ้าของเราเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ มาอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ให้ทาน คำว่าให้ทานเป็นที่มายินดีของคนทั้งหลายให้แล้วคนทั้งหลายผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้ให้เพราะฉะนั้นคำว่านาลันทาแปลว่าให้ไม่อั้น นาลันทาแปลว่าน่ายินดีต่อมาเมื่อพระสารีบุตรท่านได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ได้มาโปรดโยมแม่ของท่านเมื่อท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ว่าแม่ของท่านได้บรรลุธรรมแล้วก็ ท่านก็นิพพานที่นี่ ลูกศิษย์ก็เลยมาสร้างมหาวิทยาลัยก่อนที่มาสร้างตรงนี้เดิมทีเนี่ยเป็นบ้านเศรษฐีชื่อว่าปาวาลิกะเศรษฐี ท่านได้สร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็ใครได้ไปอ่านในคัมภีร์มัชฌิมนิกายเนี่ยจะไปเจอพระสูตรสูตรหนึ่งเรียกว่าอุบาลีวาทสูตร เรื่องกรรมที่พระพุทธเจ้าได้โปรดเทศโปรดทีฆปัสสีแล้วก็ ทำให้อุบาลีได้บรรลุธรรมเลิกนับถือพวก อาจารย์ชีเปลือยชื่ออาจารย์ มหาวีระ ก็อักเลือดอ่ะตายที่เมือง ปาวาเนี่ยเลยจากนี้ไป12 กิโล เนี่ยเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องพระสารีบุตรคือคนที่จะมาก็มาเขาชมภาพประวัติศาสตร์นะสมัยอาตมามาครั้งแรกตรงนี้ก็ยังไม่มีนะ แต่ตอนนี้มันเริ่มมี ไอ้ที่มันมีเพราะว่ามันมีนะ คือ ถูกต้องฮะ คือมันเป็นประวัติศาสตร์เขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อถ้ามันไม่มีแล้วมาดูมันก็ไม่เห็นอะไร แต่ถ้ามันมีเราก็เห็นอะไร เห็นสิ่งที่มันมีนี่แหละก็เลยอันนี้คือประตูเข้าที่มหาวิทยาลัยนาลันทา
อ๋อ ประตู
เข้ามาข้างในแล้วก็เป็นที่
โอ้โห
คือมหาวิทยาลัยนาลันทาก็มีที่อยู่ของพระสงฆ์จำนวนมากมายในมหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยอันนี้เป็นที่การศึกษาของมหาวิทยาลัยนาลันทาแล้วเป็นที่ศึกษาเป็นที่ปฏิบัติธรรม ทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้เดินทางมาก็ถือว่าพวกเราเนี่ยมีบุญ นะมีบุญได้มาดูสถานที่บุคคลสำคัญในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นห้องนะเป็นห้องแล้วเขาก็ขุดลงไปเห็นไหม ยังเห็นซากปกติมันเป็นห้องห้องไม่ใช่มาก่อทึบอย่างนั้นคือมันเป็นห้องเสร็จแล้วเขาก็อันนี้มาเสริมเพิ่มเติมภายหลัง อันนี้เป็นประตูเข้าห้อง เขาอยู่เป็นห้องเป็นห้องเนี่ยเป็นที่พักของพระเขาบอกว่ามีนักศึกษาเป็นเรือนหมื่น คณาจารย์ถึง 3,000 มหาวิทยาลัยนาลันทาที่ถูกเผาปี1017ก็ 1,700 ปี แล้วก็เขาบอกว่าเผาไปไรนะไฟไหม้6 เดือนนะเผาที่สำคัญที่สุดเผาหอสมุด นี่คือ ในมหาวิทยาลัยนาลันทานี่ก็ความเสื่อมมันเกิดก็ความเจริญมี ก็จบแค่นั้นเดี๋ยวเราก็ไปข้างใน
พระอาจารย์ เพิ่งมาสร้างถ้ารุ่นอาจารย์ไม่ค่อยมีรุ่นพระอาจารย์ไม่มี พระอาจารย์คะที่เขาสร้างนี่หมายถึงว่าเราขุดลงไปเจออย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้เกิดใหม่ทั้งหมดนะ อันนี้เกิดใหม่ทั้งหมดแล้วอันนี้เป็นมหาเป็นหอสมุดนะหอสมุด1ซ้อน2แล้วก็3นี่วัดหลวงพ่อดำที่เราไปเมื่อกี้ตรงนี้ ครั้งก่อนเราเดินไปได้แต่ชาวบ้านเขาปิดกั้นรั้ว อันนี้ก็ เดินได้ใช่ไหม จำได้พูด
ไม่มีรั้ว
เนี่ยบ้านพระสารีบุตรที่ท่านนิพพานสรุปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งฟังบรรยายอยู่ที่ใต้ต้นโพธิ์ตรงโน้น แล้วก็จะได้ดูดีขึ้นมา
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินวนไปตรงนู้นเลยนะเราจะไปอยู่ใต้ต้นโพตรงนั้นอันนี้เป็นไอเราไปฟังรายละเอียดตรงนี้มันร้อน จ้ะ แล้ว ตรงนี้สะดวก ใครมีกล้องถ่ายรูปก็ถ่ายโทรศัพท์ถ่ายนะนี่สถูปบ้านพระสารีบุตรที่ท่านนิพพาน นางสาลีพรหมณีบ้านเกิดของท่าน ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นะครับเดินมาเดินตรงมา
Please มิงกลาปาพยา มิงกลาปาพยา ตามพระอาจารย์มา มาทางนี้มาข้างในนี้นะ เออ มา มา ทางนี้จะบรรยายข้างในนี้นะ มิงกลาปา
เราวนซ้ายไปเรื่อยๆนะ เราจะออกไปทางโน้นแหละใต้ต้นโพโน้นข้างหน้ามันร่มอยู่ แต่คนไม่ไปที่นั่น location ดีมากเลย
แล้วไปตั้งท่าไหน
อ้าวจะออกนู้นเหรอคนป่วยรออยู่
ตรงนั้น
อ๋อคนป่วยรออยู่นู่น
เนี่ยเวลามียาคนไปนั่งเขาก็ไม่ให้นั่ง แล้วก็ตอนนี้เขาทำใหม่ นะอาตมาขึ้นนกข้างบนนะ
Namaste.
Many, many stupas, many, many meditation. Big stupas and a small stupa.
มาสี่คนเขามาศึกษางาน กลับวันเดียวกับเราอะที่เดลี
อ๋อที่เมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้เนี่ยเหรอคะ อ๋อเหรอคะ